นี่
นี่
ฮักอันนั้นมันคุณ ซับได้บ่
นี่ได้ อู้สองนอกก็บอก
อุ้ยคนลุก
สองนอกก็ว่าบักใหญ่เลยเดี๋ยวอีกนอนึงนี่เลย
นี่แม่บอกว่าเอาง่ายนี่นี่ซับได้บ่
นี่นะ มา ขันส่วนมานี่ซับปุกซับปุกอ่ะ อืม นะ นี่ให้จริง
อืม
นี่ ใหญ่แหงคน
อืม อ๋อหลายขนาด
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
เอฟ ซีมาทุกคนเด้อเนาะ ก็คือตอนนี้ทุกคนเราก็คือจับส่วนคนละอันถงคนละอันเนาะซึ่งเราสิพากันไปห้านอไลเนาะทุกคน
แม่น
ไปหาอยู่เฮิงภูพูนพุ่นเลยเนาะทุกคนไปหา ไปหาอยู่บ่อนอันเฮาไปอัน
ตาตาแซด
ฮะ ไปอันตาดพระเศษมื้อนั้นเนาะแล้วเฮาสิไปอีกมื้อนี้นะมื้อนั้นเวลาไปเพิ่นว่าออกอีกเนาะได้หลายเวลาว่าสิแต่ว่าเพิ่นว่าขาน้องเอาหมวยไปนำแล้วเพิ่นก็มื้อนี้ไปแก้ตัวใหม่ว่าซั่นซึ่งเฮาสิไปนำกันทั้งหมดห้าคนเนาะแต่ว่าน้องอันกระต่ายกับแม่หันยังไปเติมน้ำมันก่อนเฮาก็มาเวจอดท่าเพิ่นอยู่บนนี้เนาะ
นอสิบ่ไล่ค่ะว่ะเขาไปหานอไล่
<laughs>
เวลาใส่เต็มสุดเต็ม
ยัน
บึ้ง
ยัน
ยานแท้ก็
เบิ่งจะเอาอันเดิมไป
เฮากับอีบอมนี่นอสิไหลเจ้าหันบ่เป็นเด้อ
ห้อง ได้ เอาห้องไป
เฮาเอาเป่าไป
เป่าอยู่ข้างใน
เออนะ
เออ
เออว่างเอามาใส่ทางท้ายเด้อเนาะจึงบ่เอาหัวไปหั่น
เป่าอยู่ข้างใน
สมพอเข้ากันเศร้ายานได้ไล่เดคันเอาพวกไปแล้วสิคุ้งบ่มีนอนอเอามาบ่ร้อนอืม
เอามาบ่รอ เศร้าว่างเอาใส่ท้ายรถนี่
สิพาห้าซ่องบ้านได้บ่ได้ห้ามองเดียวอะนะ
เห็นไหม
ห้าอยู่พุ่นแล้วแล้วกลับมาแล้วมาห้าอยู่ด่าน
เออซั่นละอันเทนน้อยใหญ่ละห้องหาเด้อเด้ออย่าเอ็ดเงียบๆเด้อ <laughs> เฮาก็อีบอมเอาบ่ทันก็
โอ้ยผู้เดียวเกี่ยวเอาเกี่ยวเอา
เฮาก็อีบอมสองคน
นี่ไปทาอยู่หั่นหวะ
โอเคแล้วทุกคนเดี๋ยวทาน้องอัน
เอาติ้งมาไปแล้วจักหน่อยสิได้ปั่นอีเฟดคือเก่าบ่ไปบ่ไป
กระต่ายก่อน อืมงั้นนะ
เจ้าผู้เดียวกับคะแนนมาจริงอะ
เดี๋ยวน้องกระต่ายก็มาละลุยไปออกเดินทางได้ ทุกคนเมื่อกี้นี่มาแล้วผ่านเห็นอันเมื่อกี้นี่ไอ้ซุกแล้วก็ไอ้บ้าวอันไอ้คำแสงเนาะแล้วก็
ไอ้ไอ้ลูกเนาะไอ้ไอ้คำแสง กับเวเวลัดเดี๋ยวบ่เนาะ
เอ้ยเอ้ย
พวกไอ้โต้ยน่ะ
ไอ้โต้ยเออเพิ่นพากันน่าจะไปลินบาเซตเลยตอนนั้นเนาะมาเส้นทางเดียวกันดิ
เออ เฮ็ดบริษัทการตัดกับขับรถไหวโพด
ยังไม่ได้ทักกันซ้ำว่าแต่เห็นอ่ะเอาซันเลี้ยวมาแวบนึงแล้วรีบกันแล้ว
ใส่ได้ซี่ขึ้นภูเลย
ใส่เล็กซี่ขึ้นบู
รถมันแรงจ้า
รถแรงรถแรงเออ เส้นทางนี่ก็เส้นทางดีอยู่แต่ว่ามันเป็นทางโค้งอะนะ
กายนี้ไปกับยากบ้านเลยเด้อ
อืม
จับท้ายรถไปรถแล้ว ใส่ถุงยาก
โค้งอันตรายสุดๆเลย ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วนะทุกคนเราจะมาลงห้าอยู่บนนี้ ก็สิได้อยู่ว่าเอามาห้าแนวเนี่ยแม่บัวก็มา
กำลังมา
เข้ามาแต่เช้าเอามาแต่สวย
เออ ได้ได้
อืมบ่ได้ก็สิเลาะเอาอยู่นี่ให้มันได้เนาะ
ได้ก็ต้องสู้ให้ได้ เออ
มาพึ่งกันเนาะทุกคนซึ่งอันตอนเฮามาไปตาดพระแซดตอนนั้นน่ะมันได้เนาะมันออกนะอู้บักหลาย พอบ่ยอมจอดอยู่นี่อีกไปจอดถึงมันอีก เพื่อความปลอดภัยทุกคนเพราะว่า
เอาเสื้อนำกัน
เฮาบ่ฮู้นะฮู้หน้าแต่บ่ฮู้ใจได้เนาะเห็นหน้าก็คงด้วยเนาะ เอาสิมาล็อกเซอร์สามคัน
เป่ามาซื้อๆแต่ว่าเอาไว้นี้
เออ
เอาทงไปเอา
อืม <laughs> ไป
เอาที่ขนม
สิล็อกตีนไปก่อน
ซิมซิม เพราะถ้ากมาไม่กินละ เออ
อุปกรณ์พร้อมเครื่องพร้อมถุงพร้อมผ้าพร้อมมีดพร้อมไปมีแต่ลุยแบบนี้นะ <laughs> ใจพร้อมหรือบ่แบบนี้
ใจสู้หรือเปล่า
ไปทุกคนตอนนี้ก็คือแยกย้ายกันละเมลาแปลงพูนน้องกระต่ายอยู่ทางนี้เฮาก็สิเข้าทางนี้ มีอยู่วะ อ๋อออกแล้วบ่ที่น่ะพูดน่ะพี่น้องอุ้ยเข้ามาซุ่มแรกก็ออกดินี่ นี่นี่พูดน่ะนี่นี่อ๋อเป็นปุ่มเลยอันนี้นะ
อืม งาน
อืม
ได้ย่อแน่ละเอิญได้เด้อ
ดิอันนี้ก็เมียน ดิอันนี้ก็เมียนเฮาสิฮักเอา
บอกสิ มาผู้เดียวเด้
เมย์บอกว่าน้อน้อยอย่าเอาเด้อเอาแต่น้อยง่าย ดี น้อยยาวก็บ่เอาเนาะ เอาแต่น้อดินนี่พี่น้อง นะ เข้ามาซุ่มแรกเด้นี่ โอ้ยเอาแป๊บเดียวก็พอกินแล้วสิเนาะ
อืม เขาเอาเป่ามาเด้
อืม
เขาก็บ้างกินไล่มือหั่นแหละ
นะ
จับมาดู
นี่
ให้ทุนเด้
มันคือกินตุๆเนาะ
ไม่
บึ้งได้บ่แม่เพิ่นมาบางระเบิดซะดีเฮาอ่ะ ไปท่องเออต่ำหัวเอา
ยูพายบอก
อืมอืม
เก็บสะบอกหรือว่ายูพายปะ
มาซื้อเป่าก็ได้นะ น้อยยาวหมดพี่น้องทางพี่นะ ลายแห่ อืม เอาสิเอาส่วนมาซับเอาเนาะคันเฮาหักแล้วสิได้ประโยชน์นะ มาซับ
งอกเทด้วยเนาะ
แม่
ไม่ไม่
อืม
ไม่ฮักกันไม่มันตุ่ม
ซับได้บ่ นี่ได้ อู้สองนอกก็บอก
อุ้ยคนลุก
สองนอกกับว่าบักใหญ่นี่
ป้า
เดี๋ยวอีกโน่นนึงนี่
แม่บอกให้เอานอนในนี้แหละนอนซับได้บอก
อืม ดีคุณนะ ตามเนาะ
แม่บอกให้เอาไปนอนในนี้แหละอยู่เอ้ย นี่เอ๊ะลงไปกินละ เอ๊ะ นี่ นี่ทางนี้ลูกทางนี้ค่ะ
อืม โนโน
นี่นอนดินนะ
นี่ ขุดเลย
นี่นอนดินเห็นบ่
อืม เจ้าดีน้องอุ้ยบอม
เบิ่งจับ
น้องนี่ ที่ถึงนี่ก็มีอีก เอาสิขุดอะไรเลย อือหือ
ไม่เข็มเนาะ
มันเสื้อเป่าค่ะเนาะ เอาเสื้อเป่าเลยของเรา
สีเต็มเปล่าเลยก็พี่น้อง
ย้อย <laughs> ก็จะได้อยู่ประมาณนี้เนาะเปลือกมัน
มันเอาไปได้แท้ๆกับน้อยเดียวเนาะ
<laughs> ไป เราก็จะไปเสาะซุ่มไม้แบบนี้เนาะ มีแต่ป้าซุ่มนอหมด
ต้องคนนะท่านนั่น
อืม เขาบ่ได้ส่งคนแต่เขาพาผู้เดียว อืมอืม เขาห้าเขาอีบอมห้าผู้เดียวเขาญาติเอาเมื่อบ่ร้อน
ว่าไปเด้อ พอกินว่าเด้อ
<laughs>
ไม่อยู่นอน
นั่นแหละมีแต่น้อยง่ายนะเว้ย คือบ่ซับเอาเออนอนนั่นก็ซับเอา น้อยใหญ่แฮงทุกคน
ต้องซุมบ่ได้มันค่ะ
มันได้เรื่องสักที่ได้สักที่
อืมเบิ่ง
มันแข็งเนี่ยมันติบ่ มันขามันออกมาน้ำมัน
หมดแล้ววะ
อืมเอาซื้อ เป่าซื้อเป่า ไปหาซื้อเป่าแล้วก็ซื้อเป่าเลย อืม
พานั่นมันบถนัดนะส่วนนะ
อืม
เสียดายพาอย่าง
พูน <laughs> ยานมาได้ไล่นะ
แล้วมันสิอ่อน
โอ้เต็มคนละเป่าคนละเป่าได้พุ่นนะ
ยังแต่น้องอยู่บ่เต็ม
มีแต่เห่าน่ะบ่เต็มนะเอ
ยังแต่ลูกอยู่บ่เต็ม
อย่าเพิ่นเต็มแล้วเพิ่นก็ห้าซวยเห่าเนาะ
ลูกอยู่บ่ได้ลูกอยู่มาลูกอยู่บ่ต้องการนอไล่
<laughs> เปิดพี่น้อง ซุ่มนี่นะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกโอ้ยนับไปร้อนพี่น้องมา นี่นะ เราไปได้เอาส่วนมาทุกคน มา ขันเอาส่วนมานี่ซับปุกซับปุกเอา อืม นะ เฮาสิพันเก็บเอาเนาะเพราะว่าเฮาสิหักออกก่อนแล้วจึงสิไปเก็บทุกคน คนอื่นเอาส่วนมา น้องยูหันเอามีดมา ส่วนหันไม่ให้น้องบอมเนาะ โอ้สะ อือ หักเอาม้วนอ่ะ พี่นะ พี่นะพี่น้อง เห็นไหมมีแต่หนอขาวๆ ใส่เป่ากัน ป้าส่องไม่ลูกเพิ่น
อ๋อได้กลางเป่าเลย
ได้กลางเป่าละ
เป่า เป่าเป่าเบื้องต้นมันขึ้นอยู่ ลาผู้เดียวก็ได้กลางเป่า
คราวนี้
ลายเลย
อืม
เริ่มเด้อ
เดี๋ยวโอ้มีแต่น้อยใหญ่ทุกคนรู้ไหม
นี่นี่
คุณนะ มาบึ้งนอกค่ะแม่แห้งเพื่อว่าคณะ
อืม
คุณนะทอกไปละทอกเลย
ชอบอีก
<laughs> ทอกเลยจะเก็บช่วยนี่ โอ้โหเดี๋ยวกระดองบอกง่ายคุณนะ
งามใช่งามวะ
อืม เอาเก็บผู้เดียว <laughs>
อ่อนตัว
พี่บอมไปเสร็จละ
บ่ซ้อมเอามือแนวนี้จะไปซ้อมอยู่เหือนมันจังได้ลาย
บึ้งเพิ่นไม่เต็มเครื่องเป่าแล้วกูกับมึงให้ยังสิเลือกอายุ
เลือกน้อยน้อยน้อยเยอะ
ไปทอกแล้วไปสเป่าเฮา
ได้ลายแล้วบ่
บ่ <laughs> เที่ยงกันอยู่ เอานอนี่เอานอนั่นอยู่
เลือกนะซองละเอื่อยค่ะ
เยอะแล้วน้อยเยอะที่
บอกแล้วมันเยอะที่อันนี้
เออน้อยเยอะว่าซั่น
มันเยอะ
บอกมึงน้อยเยอะเพิ่น
เรื่องละเฮาลองทอกลองหำเด้อ เฮาลองทอกเอาเลย
น้อยใหญ่เพิ่น คุณน่ะน้อยใหญ่วันเลยนะ
อืม
แล้วมึงน้อยใหญ่เพิ่นนี่นะบอกมึงรู้ไหมน้องขาวๆคุณน่ะ
อืม
โอ้
ได้อยู่ซุ้มยามีได้แปดโน่น่ะแต่น้อยเยอะ
อืม
เอาได้สหานอ ฮะน่ะ
เลยก็คือ ก็คือเฮาพากันอันเอามาทอกก้อนแล้วสิพากันเข้าไปไหมเนาะ
ได้ไทยคลิปที่ทอดที่เรา ซุ่มเดียวมันกองนี่เนาะตอนเวลามันอันไพ่ตอนเวลามันจุ่มกันเนาะ
ขุดเอาไว้แบบม้วนๆเด้อเด้อสับโป๊กโป๊กบ่ต้องเอาดังปุ้งปุ้งเด้อ เอ็ดสับสวดบัดนึง คุณน่ะ โอ้คุณน่ะ <laughs> ดึงออกกันยังบ่ออก
ห้านอแล้วมันเลนพูดเขา
แล่นไปพุ่งบ้าพุ่งฟ้ามไปพุ่นเข้าไปไล่คนแล้วไปพุ่น
ไปแคมทางแล้วก็อันนั้นน่ะ
แม่นวะ
เออเฮาไปนี่คำจำหน้ามักจับจังแม่นฮอดอันเก้าเฮาห้ามกี้นี่ คันอยู่นอกห้ามมักจับจังแม่นเมื่ออยู่ แล้วมาพี่ แล่นไปนำคนเขาอีกเลย นี่นอน เบิ่งให้มันดีๆมันยังซูมด้วย
มันจะนอขาวๆนี่ใหญ่ทั้งนั้นเลยทุกคน โอ้น้องอันนี้ยังบ่ฮู้ว่า ป๊าดพี่น้อง อย่าเอาบ่หมดนี่ยังฝากพี่น้อง
นี่เนี่ยมันก็ทางออก ฮอตที่แล้วอ่ะ
มามาแล้วเจอกัน <laughs> อืม นะ เก็บใส่เป๋าก่อน นี่
พี่น้องสามนอเรียนกันเลย เอาเถอะเป็นเลยนะ
อืม โอ้
อืม
โหบอกง่าย
อืม
นะ
นอนอีกหักอะไรเนาะ
คุณคือที่กำลังออกเนาะ นะ โอ้แม่นอยู่เหินเต็มเต็ม อ้าที่ตัว โอ้ออกหลายเหะ
อู้อันนี้กำลังอเมนอีกหักเลยเนาะ เอาอยู่ปลายนี่เอาเอาเอาไปนักพูด โอ้หักเอาหักเอาเลย อยู่ไหนที่อีก
อยู่ไหนโอ้กำลังออก
ไปไม่แข็งฟอง โอ้โอ้ย
โอ้ตัวกวาง ตัวกวางตกๆเลย บ่เอายาวปานนั้น
เอายอดมันเดียว นี่นี่
นั่นน่ะ หน่วยใหญ่กองหันนี่ ไอ้นั่นน่ะ
มีอยู่ในมือว่ะ
อืมอยู่หันกอง
โอ้
นี่นอน เต็ม
ยังนอนนี่ ล่าสุดใช้วิธีนี้ ปลาขานไปเลยไอ้คืนทหารนะอยู่นอนลากไปเลยนะ
โอ้ความโง่ที่แบบง่ายจัง
มาค่ะที่เข้าไปน้ำ เห็นแต่ก้น <laughs> ล่าสุดเห็นแต่ก้น เห็นบ่สิเดี๋ยวนอนใหญ่เออนอนใหญ่เห็น เห็นบ่เห็นโอ้ลายอยู่เด้อขุดไปขุดไปขุดไป
ได้
นี่นอนนอนนะ
นะ
นอนงามเนาะ
เอากระโตหันก็ค่ะ
อืม
กระโตอันนี้แหละเอ็ดคือเฮาแบบในนอสั้นนะ
อืม
มาสิลงมากอง
จากน้อยเดี๋ยวก็ซอกคนอีกเลยเพิ่นไปแล้วมา
บ่อยู่กับเกลือรถแล้วบัดนี้ โอ้น้องใหญ่ออกสองนอพุ่นน่ะปอม
เห็นป่ะ
โอ้ติด
ที่ไปทางที่กันเลยเข้าไปทางถึงไปทางกองก็ได้
ฮะมาสิพูดให้เบิ่งเด้อ อ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าว
ได้มันแข็ง
เอาอยู่ถึงพี่หลักแล้วมันขึ้นมาถึงพี่ตรงงามละ อ้าวไม่บวกคือสิได้ไล่เนาะเพิ่นมาหาทางพี่แม่นตอนนั้นใหญ่เนาะ
อืม
เฮาเฮาพัดขากันขึ้นไปถึงเพิ่น
อืม
จักไปอีกเด้อ
โอเคโอเค
นี่
โอ้ มันบ่แม่นนอดินปานใด โอ้ย
แม่นอยากแข่งแล้วนอน
โอ้ย หักเอาซะดีกว่า <laughs>
อืม ไป นี่ทางนี้นอนล่างเนาะ
อืมน้องยูมาทุกคนอันนี้คือนอนน้องยู
นั่นนอนลองบอล
คือ โอ้น้องยูกันเนาะ
เอาที่เอาเสื้อ
อีเพิ่นก็ไล่ปะ
อืม ต้องซับเอาซับเอาเนี่ย เพิ่นบ่มาตึบอย่างนี้ หามากมาบน
หักเอาข้างนั้น
โอ้นอน
อืมฟันออกแล้วนี่ อยากจะเอาไปกันนัก
ปั่นละ
อืม เอาไปกันนัก
นอนง่ายกันเลย เป็นเตียงอย่างนี้แหละ
หักเอา
โอ้ งามเนาะ อันนั้นดิเอาเอาไอ้ห่าฮะ
บ่ยาวโพด
โอ้ยโอ้ยทางนี้ดิ
ดีดิใหญ่ดิไหนดิ ว้าไหน
ว้าทำไมพี่น่ะ
กำลังเมนนี่นะนี่นะ นี่
นี่ ป้าหลายขนาด สีนอนยังทั้งหลังอีก โอ้ขันกระโต ทางนี้ เห็นไหม โอ้กระโตลายเนาะอยู่นี่เนาะ
ฉันเพิ่นบ่ขุดเอา
บอลดูมีกระโตก็โอ้ยอยู่เมื่อกี้เห็นนอนนอนหนึ่ง
ไป ก็ได้หลายเติบอยู่ดิ
ทางทีสองรอบ นี่เนาะนอนเนื่องกันสิประมาณนี้เนาะ
ซุ่มเดียวกะ
มาหาในพี่นอนจะออกหลายเนาะน้องอยู่เนาะ
อืม นี่ พี่อีกสองน
โอ้กระโต
พี่พี่ก็มี นี่พี่น้อง หักเอาหักเอามวนขนาดเลยคุณนะ น้องออกบักหลายทุกคนคุณนะ อ่ะ อันนี้อีก ตอนนี้คือเพื่อนท่านออกไปนอกท่าเขาละเพื่อนห้องเขาโวกโวกอยู่ <laughs> แต่ว่าเขายังซับเอานออยู่เนาะเพราะว่าเพื่อนท่านนะพอแล้วของเพื่อน
ที่เดี๋ยวนอนเมื่อกี้หักไปที่
ใหญ่แห่ทุกคน
นอน หักเอาลูก ไปเพิ่นเอิญละ
ไป
ไปมองกันพุ่น
สับโยกก็ได้อีก นี่หน่อนึงอีก อืมพุ่น นี่อีกนี่
แรงตลอดตลอด ออกไปแล้วหาทางออกอยู่
หาทางออกอยู่ขุดหน่ออยู่ นี่อันนี้อีก โอ้ยแหงสิเหมือนแหงออกลาย
โอ้มันมีแหงที่คิดเลยอยู่ มืดแหงอีกเลยเอาอยู่ได้ไหม
ว้าซุ่มหนึ่ง พี่น้อง นะ ซุ่มหนึ่งเลยนะ นี่
นี่เขาเข้ามาหาเรา เขาเข้ามาเอิ้นหาเรา
เมื่อมาได้แล้วว่าเนาะกระแจอยู่น้ำเฮา
แค่มันตืบแค่ตืบว่ามุนออกก็ได้
ใช่สี่ร้อยล้าน
เต็มเป่า
เออมึงก็คือจังเจอแต่ว่าบ่ได้ว่าโอ้เบ้าเขาก็เว้าได้แท้
ได้ไล่ปะ
อะไรแท้ไปตลาดบ่ปอเต็ม
เพิ่นก็สิเว้าได้
เอาเป็ดนอทงมากินอยู่อย่างเด้
เป๋า
บ่ว่าจะจะขุดแต่ขุดไว้เท่านี้
เออ อืม
นี่ซื้อเด้คนนี้
ว่าไปทางไหมไปทางแม่บัวขนาดได้ยินแม่บัวขุดสับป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 ับอยู่
อืม
ป้าเพิ่งนอเพิ่น
มีลายก็ไม่ปัวหักเป่าบ่ได้เอาเอ็ดมาที่เต็มทุ่งแต่ละออกมา
อีบอกอียูมันบ่เต็มเด้ทงใหญ่
<laughs> โซ่พอเต็มพอเซิง
อ๋อนอนเยอะแท้
มันก็บ่ออกมา
มันเป่านึงแล้ว
เอาเสื้อทางหน้าท่งขนาดเป่าเสื้อทางล่าง
อยู่นี่มันก็เก็บมา
บ่ได้ลายเลย
แล้วเอาบอ
กูก็ว่าอยู่แต่ไร
เอาบอมันเป็นท่ง
บ่ บ่เอา
บ่แม่นกูเก็บได้พกอยู่ละมึงแล้วแม่นมึงเก็บ
เอา ตีตีธงไหม โอ้ยส่งคุณกันเนาะ
เต็มเป่า
เอาว่าจะฟ้าเมื่อเด้อถ้ากินปิ้งปลาคนเด้อ
หืม
ไป
ด่าอีก ยังคิดจะท่าอีกวะ
เอ๊ะว่าสิบ่ได้มันจะเป็นเป้า
หนึ่งเป่า สองเป่าสามเป่าสี่ธง
สี่ธง
ไปบ่มัด
ไปตอนนี้เราก็สิพากันเนื้อ
ห้ามห้ามห้ามขึ้นกดรถก่อน
มามามาไปส่ง
ห้ามขึ้น
มัดไปแม่
แม่บัว
เออไม่บัวอุ้ยพบเจอเอเอ
ต้องมัดป้าก่อนแม่
ตั้งเอา
ตั้งเอาเอิญคุยจับเอา
เราตั้งเอาทางล่างนี่
ที่ใต้
อืมสิพากันเนื้อแล้วเนาะตอนนี้ก็ได้เนาะ
ให้ติดรถก่อนบอม
เออ
กระแจ
เมื่อปะสู้กับเมื่อบ่ได้
ล้างตรง
เออ
ยันสู้
อยู่มันสิไปยากเลย
ฮัดอยู่นี่
สะโพกห้องเวิร์กเวิร์กอยู่เนาะ
ต้องเหงื่อบันไดแล้ว
ห้องเวิร์กเวิร์กอยู่แท้จริงบ่แม่นท่าเด้เมื่อบ่ได้รถบ่มีบ่มีคนมาไขกระแจ
อ่อนเด้อ
บ้าโนเนาะ
เอออยากได้เท่าใดเขาก็เอาก็ เนี่ยว่าเขามาคุมมันคุมเฮานี่แหละ
เอานะ ส้มมาเอาเป่ามาพูดละเป่าแทนเนาะ
เออ
คันบ่ได้พอสักอย่างก็บ่เมื่อเฮาได้ลงทุนมา
คันบ่ค่ามันไปอีกไม่ได้อีกก็นี่
ตอนนี้ก็คือแบบ พากันได้คนละเป่าคนละเป่าคนละทุ่งเต็มหมดแล้วเนาะ
มามาเสื้อกระต้ารถเฮาพี่
ไปบัดนี้เราก็สิพากันเมื่อแล้วเนาะทุกคน
ยังมีไฟอยู่ก็ ยังเหรอ อืมไม่ได้มอด
สิพากันกลับก่อนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าได้น้อยใหญ่ส่ำใดเนาะ
อาหาร